เผยข่าวลือ Galaxy Z Fold หก Slim อาจไม่ได้บางเท่าจอพับของแบรนด์จีน ก่อนหน้านี้ได้มีข่าวเกี่ยวกับ Samsung Galaxy Z Fold หก รุ่นใหม่ ที่แยกออกมาจากรุ่นธรรมดา ที่มีความบางกว่าเดิม จอใหญ่กว่าเดิม และกล้องหลังที่ดีขึ้น ซึ่งรุ่นนี้ยังไม่แน่ชัดว่าจะใช้ชื่อไหนกันแน่นะครับ ระหว่าง Z Fold หก Slim หรือ Z Fold หก Ultra ล่าสุดก็ได้มีข้อมูลเผยมาเพิ่มเติมแล้วครับ โดยรุ่น Slim ยังได้ขอบที่เป็นไทเทเนียม ซึ่งเป็นครั้งแรกในตระกูล Galaxy Z Series ที่จะได้ใช้วัสดุนี้ด้วยครับ รวมถึงยังมีความบางและเบากว่ารุ่นปกติ อย่างไรก็ตามครับก็ได้มีรายงานจากทาง อี ดี เล็ก เผยออกมาว่าในรุ่นนี้จะมีความบางอยู่ที่ สิบเอ็ด มิลลิเมตรเมื่อพับ ซึ่งต่างจากรุ่นปกติที่ สิบสองจุดหนึ่ง มิลลิเมตร ซึ่งอาจจะทำให้ไม่ได้ดูบางมากเมื่อเทียบกับฝั่งของแบรนด์จีน ที่อยู่ระหว่าง เก้าถึงสิบ มิลลิเมตรครับ